เขาบอกว่าพอกำราบปีศาจเสร็จปั๊บนะจะสะกดปีศาจให้อยู่ตลอดไปเนี่ยมันจะต้องไปสร้างวัดครับตำแหน่งที่หัวปีศาจปากปีศาจหน้าอกปีศาจแขนปีศาจขาปีศาจเนี่ยไปต้องมีวัดอยู่ตามจุดต่างๆเนี่ยแขนขาปีศาจเพื่อตึงปีศาจไว้ตลอดไปประเทศภูฏานถึงจะสงบสุข
สำหรับใครที่สนใจเกี่ยวกับเทคโนโลยีใหม่และประวัติศาสตร์ที่อยากติดตามกัปตันประภัสแบบเข้มข้น สามารถกดติดตามพวกเราได้ที่ช่อง DB MOVE DB MOVE จะชวนคุณ Move on ไปข้างหน้าก้าวทันเทคโนโลยี หรือเรื่องราวอื่นๆ เราจะสรรหามาร่วมพูดคุยกัน อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดทุกคลิปจากช่อง DB MOVE นะคะ
ทีนี้ อย่างนี้เกิดอะไรขึ้นชับดุงท่านไม่ได้อยู่ตลอดกาลตลอดไปวันหนึ่งเนี่ยท่านก็ต้องสิ้นอายุไขแต่ในระบบความเชื่อของทิเบตเนี่ยวัชรยานเนี่ยตายไปไม่จบนะฮะตายไปมาเกิดใหม่ถ้าใครศึกษาเรื่องทิเบตเนี่ยนี่ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ซึ่งซึ่งน่าพูดเขาจะมีตำราคัมภีร์มรณะเลยวิธีเตรียมตัวตายตายแล้วอ่าเมื่อร่างกายเริ่มแข็งแล้วจะเป็นอย่างนี้อ่าจิตเริ่มดับแล้วจะเห็นเป็นสีอย่างนี้จะมีอาการมีภาพอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ให้คงสติประคองสติไว้พอเริ่มจิตเริ่มหลุดออกจากร่างแล้วให้ไปตามแสงไปอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้แล้วจะไปเกิดใหม่เขาสอนกันถึงหลังตายเลยนะเออนี่แหละแล้วพระสำคัญสำคัญไม่ใช่เฉพาะดาไลลามะนะฮะดาไลลามะเนี่ยชาติปัจจุบันที่มาเกิดเนี่ยของท่านเนี่ยเป็นชาติที่สิบสี่ละของชับดุงเนี่ยท่านก็ลักษณะอย่างนี้ reincarnation คือกลับมาเกิดใหม่เหมือนกันพระเถระดังๆพระผู้ใหญ่หลายรูปก็กลับมาเกิดในลักษณะเนี่ยเขาสอนกันมาเลยว่า วิธีการมาเกิดใหม่เนี่ยคุณจะต้องตั้งจิตยังไงคุณต้องฝึกยังไงเขาฝึกตั้งแต่ยังมีชีวิตอยู่พระต่างๆเหล่านี้เนี่ยที่มาเกิดใหม่มาเกิดใหม่มาเกิดใหม่แล้วใช้ชื่อเดิมเนี่ยเขามีคำเรียกว่ารินโปเชเพราะฉะนั้นเวลาได้ยินคำว่ารินโปเชรินโปเชเนี่ยคือพระผู้ผู้กลับชาติมาเกิดทลายลามะก็มีองค์ปัจจุบันเป็นองค์ที่สิบสี่ปัญเชนลามะก็มีใช่ไหมฮะ องค์องค์สำทั้งสององค์เนี้ยสำคัญของของทิเบตทั้งนั้นทั้งปันปัญเชนดาไลแล้วมีโอ้ยมีอีกเรื่องหลาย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 องค์นะฮะเป็นนิมมานรกะเป็นอวตารของพระพุทธเจ้าก็มีพระอวโลกิเตศวรพระมัชชุศรีพระโอ้ยมีเยอะฮะในพระโพธิสัตว์ในในทางมหายานวัชรยานเนี่ยมีเยอะอย่างชับดุงนี่ก็เหมือนกันชับดุงท่านก็กลับมาเกิดใหม่ทีนี้อย่างที่บอกว่า อาณาจักรภูฏานเนี่ยมันตอนนี้มันเริ่มตั้งมั่นแล้วเขามีผู้ปกครองฝ่ายพลเรือนอ่าเรียกดรุกเดซี่ดรุกนี่คือมังกรนะฮะชื่อประเทศเขาอะดรุกเนี่ยหรือชื่อสายการบินดรุกแอร์นะครับธงเขาจะเป็นรูปมังกรคาบกรงเล็บถือเอ่อมณีนะครับกลมๆเนี่ยดรุกเดซี่ทั้งฝ่ายศาสนาจักรมีสังฆราชเจเคนโป ถูกไหมฮะพอชับรุงท่านเสียแล้วท่านก็กลับมาเกิดวิธีการยืนยันว่าเด็กคนนี้จะกลับมาเกิดเป็นรินโปเชผู้กลับมาเกิดใหม่ผมยกตัวอย่างในกรณีดาไลลามะละกันพระเถระท่านท่านอาจจะทำเป็นนิมิตไว้ก่อนว่าอาตมาจะไปเกิดในทิศตะวันออกหมู่บ้านนี้มียอดภูเขาแบบนี้แล้วก็มีป่าแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยท่านอาจจะทำเป็น เป็นหินเป็นเป็น ให้สานุศิษย์ไว้หน่อยว่าเออจะไปให้ไปดูในทิศทางไหนเสร็จปุ๊บก็ทางพระเถระพระผู้ใหญ่เนี่ยเมื่อท่านจากไปแล้วเนี่ยก็จะฝันหรือนั่งสมาธิเห็นนิมิตก็ไปตามทิศทางนั้นเสร็จแล้วก็จะไปเจอเด็กเหมือนในนิมิตอะว่าเป็นเด็กคนนี้อ่ะพอไปเจอปุ๊บมันก็จะมีการพิสูจน์กันใช่ไหมฮะอย่างองค์ดาไลลามะองค์ปัจจุบันเนี่ยองค์ที่สิบสี่เนี่ยท่านพอไปเจอพระพระเถระผู้ใหญ่เนี่ยที่ไปเจอท่านเนี่ยก็ปลอมตัวเป็นคนรับใช้อ่าไม่เข้าไปเป็นลามะปลอมตัวเป็นคนรับใช้เออ พอดาไลลามะเห็นคนรับใช้ตรงนี้ท่านชี้เลยบอกนี่ลามะจากเซล่าอ้าวเออเด็กรู้ได้ยังไงเด็กตัวกระเปียก เนอะเออแล้วเขาบอกว่าเล่าให้ฟังว่าท่านเนี่ยชอบตอนเด็กๆเนี่ยชอบเก็บเสื้อผ้าจัดของบอกฉันเดี๋ยวฉันจะไปลาซาฉันจะไปลาซาฉันพูดอยู่ตลอดเวลาก็เลยทึ่งนะฮะทึ่งก็ต้องมีการพิสูจน์กันละอ่า เอาสิ่งของของดาไลลามะองค์ก่อนเนี่ยเอามาวางสร้อยประคำห้าชุดอ่าเธอบอกเธอเป็นดาไลลามะใช่ไหมชิ้นไหนเป็นของเธออ่าหยิบ หยิบถูกอ่าระฆังกระดิ่งวัชระเอามาห้าชิ้นอ่ะหกชิ้นอ้าวชิ้นไหนของเธอหยิบจนกระทั่งแน่ใจอันนี้เป็นการทดสอบเบื้องต้นนะก็เลยพูดกับพ่อแม่ของท่านเนี่ยบอกสงสัยเนี่ยตรงตามนิมิตทุกอย่างและได้พิสูจน์แล้วถูกต้องหมดน่าจะเป็นองค์ดาไลลามะมาเกิดก็ต้องเชิญท่านไปที่ลาซาไปพิสูจน์ใหญ่อีกทีหนึ่งทีนี้ทำต่อหน้าพระเถรานุเถระที่ประชุมกันทั้งสภาเลยจนกระทั่งทุกคนเห็นพ้องต้องกันก็จะอัญเชิญดาไลลามะองค์ที่สิบสี่เนี่ยขึ้นครองราชย์อันนี้ผมเล่าให้ฟังเปรียบเทียบ ชับดุงก็แบบนี้แหละทีนี้ปัญหาภูฏานเป็นอาณาจักรเล็กไม่เหมือนทิเบตทิเบตเนี่ยเป็นอาณาจักรใหญ่ใช่ไหมครับเขาศูนย์กลางอำนาจเนี่ยเขาสเคียวเขาเขาเขาคุมอยู่พอพระเถระผู้ใหญ่บอกองค์นี้คือดาไลลามะอ่าพิสูจน์แล้วมันไม่มีใครตั้งคำถามว่าใช่หรือไม่ใช่แต่ภูฏานเนี่ยอาณาจักรเล็กมันไม่เหมือนกันใช่ไหมฮะอย่างที่บอกเนี่ยดุกเดซี่เนี่ยเขาก็ไม่ได้ว่าคุมขุนศึกต่างๆได้ ทุกคนใช่ไหมฮะแต่ละขุนศึกเขาก็จะมีป้อมเขาก็ไปตั้งป้อมเนี่ยเรียกว่าซองอ่ะคือปราสาทของเขาอ่ะเขาก็มีโอ้ยเหมือนเหมือนเหมือนยุโรปสมัยกลางเลยเหมือนอัศวินน่ะหนังม้วนเดียวกันอัศวินก็อยู่ในปราสาทใช่ไหมฮะ ชาวบ้านก็ทำนาอยู่รอบๆปราสาทเนี่ยก็คือข้าทาสบริวารเขาเรียกว่า serf ทาสติดที่ดินไพร่ติดที่ดินภูฏานนี่เหมือนยุโรปเลยเอออย่างนั้นน่ะดุกเดซี่บางบางยุคบางสมัยอ่อนแอก็ไม่สามารถคุมพวกต่างๆเหล่านี้ได้ใช่ไหมฮะเจเจเคนโปท่านก็มาก้าวก่ายอาณาจักรไม่ได้ท่านดูแลศาสนาจักรต้องให้ตัวชับรุงเนี่ยว่ามีปัญหาขัดแย้งต้องให้ชับรุงเป็นคนฟันธงทีนี้ชับรุงเนี่ยไม่อยู่แล้วอ่ะใช่ไหมฮะอาณาจักรต่างๆผู้ครองนครต่างๆเนี่ยที่ที่อัศวินที่อยู่ในอยู่ในซองเนี่ยที่เขาเขาเรียกว่าเป็นลบนะฮะเป็นลบนะฮะไม่ใช่พันลบเป็นลบเนี่ยเหมือนผมเรียกผมเรียกก็เหมือนกับสมัยถังนี่ผมเล่าไปเหมือนกับเจียตู้เสือผมเรียกเจ้าเมืองแล้วกันอ่าเจ้าเมืองแต่ละเจ้าเมืองมันก็แข็งข้อใช่ไหมครับ พอมีมันไม่มีคนที่มันเป็นรวบอำนาจอยู่ตรงกลางพระเถรานุเถระผู้ใหญ่ที่ฟันธงว่าเอ้ยเด็กคนนี้คือชับดุงมาเกิดเนี่ยอ่ามันก็ตั้งคำถามได้จริงหรือเปล่าโอ้โหทีนี้มันพิสูจน์ยากแล้วอะใช่ไหมฮะบอกว่าเอออันนี้พิสูจน์มาแล้วเนี่ยหยิบของใช้เก่าของชับดุงเนี่ยเลือกถูกเลือกอะไรเป็นลบของซองบางแห่งเขาบอกเออไม่เชื่อใช่ไหมฮะมันก็เกิดปัญหางี้เพราะฉะนั้นอวตารของชับดุงเนี่ยมันบารมีมันยังไม่เท่าดาไลลามะของทิเบตมันยังไม่เด็ดขาดนะฮะพอตอนนี้ตอนหลังเนี่ยมันก็จะเกิดปัญหาพอทางเจ้าเมืองหรือเป็นลบเนี่ยแต่ละของแต่ละซองเนี่ยของแต่ละป้อมเนี่ยเขามีอำนาจมากมากมากเขาก็เริ่มไม่ฟังละเออเขาก็สถาปนาตัวเขาเองขึ้นมามีอำนาจอืมอีกอย่างมันไม่มีคนที่ว่ามันสูงสุดอะมาฟันธงว่าใครคือชับรุงเนี่ยใช่ไหมเขาบอกเขาไม่เชื่อจะทำไงโอ้โหเรื่องนี้มันพิสูจน์กันยากนะถ้าคุณไม่เชื่อถูกป่ะใช่ไหมฮะตอนหลังเนี่ยมันก็เป็นสภาพความขัดแย้งอย่างเงี้ยจนมาถึงปัจจุบัน ที่ภูฏานเนี่ยเริ่มมีกษัตริย์ละองค์แรกของราชวงศ์ราชวงศ์ปัจจุบันนี่คือราชวงศ์วังชุกเนี่ยคือกษัตริย์ท่านอุเกนวังชุกอุเกนวังชุกเนี่ยก็ก็เป็นฟันลบเป็นลบองค์ คนหนึ่งคืออัศวินเนี่ยป้อมท่านท่านท่านอยู่ในพื้นที่ที่เรียกว่าตรองซาเป็นเป็นลบออฟตรองซาท่านมีอำนาจอิทธิพลค่อนข้างมากสามารถคุมพื้นที่คุมได้รับความเคารพนับถือจากคนอื่นๆเนี่ยขุนศึกคนอื่นๆเนี่ยเป็นกลุ่มที่ใหญ่ที่สุดนะครับพอตอนนี้อย่างที่ว่าเนี่ยตอนเจเคนโปยังมีแต่ว่าชับรุงเนี่ยเดี๋ยวคนนั้นก็อ้างคนนี้ก็อ้างเอ้าคุณบอกว่าคนองค์นี้เป็นชับบุญอวตารอันนู้นก็มีอ่ะอ่ะคุณบอกว่าอันนี้เลือกของถูกอันนั้นเขาเขาก็เลือกของของใช้ชับรุงเก่าถูกเหมือนกันตกลงใครเป็น มันก็ไม่จบไงฮะไม่จบในปีประมาณต้นศตวรรษหนึ่งหนึ่งเก้าศูนย์ศูนย์ละท่านท่านกษัตริย์ต้นราชวงศ์วังชุกเนี่ยคือท่านอูเกนเนี่ยท่านก็มีอำนาจมากตอนนั้นแล้วตอนนั้นเนี่ยอังกฤษสนับสนุนสนับสนุนท่านด้วยแล้วก็ให้เหรียญตาท่านเป็นท่านเซอร์ เพราะอังกฤษคงดูแล้วโอ้โหลักษณะเนี้ยอยู่ในป้อมเนี่ยเหมือนอัศวินน่ะแล้วก็มีไพ่ติดที่ดินอยู่รอบๆมันก็เหมือนอัศวินของอังกฤษเงี้ยอังกฤษเขาก็เขาก็คงมองอย่างเงี้ยนะผมเดานะก็ให้ให้ให้เครื่องราชอิสริยาภรณ์เขาเรียกเซอร์อูเกนวังชุกอังกฤษสนับสนุนท่านเขาก็เลยรวมอำนาจทุกคนยอมรับหมดก็ขึ้นมาเป็นกษัตริย์องค์แรกสถาปนาในปีหนึ่งเก้าศูนย์เจ็ด First Coronation แล้วก็มีเหล้า Coronation ขายก็ได้ขายด้วยหนึ่งเก้าศูนย์เจ็ดผมก็ผมไปผมก็ยังซื้อมาเดี๋ยววันหลังจะถ่ายรูปมาให้ดูทีนี้เดิมมันมีดุกเดซี่กับเจเคนโปถูกไหมฮะตอนนี้มีกษัตริย์ขึ้นมาละอ่าแต่ว่าท่านก็ยังไม่ได้วางตัวเหนือเจเคนโปก็ยังถือว่าเป็นมีอำนาจเท่ากันเพราะทั้งดุกเดนทั้งทั้งทั้งกษัตริย์เนี่ยคิงกับเจเคนโปเนี่ยสามารถใส่สีเหลืองสังเกตไหมฮะเจ้าชายจิกมี่เวลาท่านเมืองไทยอ่ะเห็นไหมกษัตริย์จิกมี่ท่านจะใส่สีเหลืองมีพระมหากษัตริย์เท่านั้นที่ใส่สีเหลืองได้คนธรรมดาจะสะพายผ้าสีขาวถ้าเป็นพวกขุนนาง ข้าราชการชั้นผู้ใหญ่อะไรเนี่ยเขาเรียกเดโชดาโชเนี่ยเขาจะสีแดงถ้าคณะรัฐมนตรีสีส้มแต่สีเหลืองนี่เฉพาะกษัตริย์เท่านั้นอ่าเจเคนโปกับกษัตริย์เนี่ยดุกเกียวโปอ่าก็จะใช้สีเหลืองเหมือนกันทีนี้ท่านก็ขึ้นครองราชย์ในปีหนึ่งเก้าศูนย์เจ็ดเป็นกษัตริย์องค์แรกของราชวงศ์วังชุกหลังจากนั้นเนี่ยก็ทำการรวบรวมอำนาจทีเนี้ยผมก็อยากจะเล่าต่อถึงเรื่องว่า ประเทศเนปาลเนี่ยภูฏานสิกขิมอะไรพวกเนี้ยไม่เคยเป็นอาณานิคมของใครนะเอ่อเราเรื่องนี้สนุกเหมือนไทยอ่ะ เขาก็ไม่เคยเป็นอาณานิคมแต่ว่าสาเหตุมันเกิดจากอะไรเนี่ยอ๋ออันนี้เดี๋ยวต้องเล่ากันยาวถ้าถ้า มันก็จะแตกไปอีกเรื่องละเดี๋ยวเดี๋ยวไว้เล่าจบมีเวลาแล้วเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังในคลิปหนึ่งนะครับอันนี้ขอ ยกไปเล่าคราวหน้าแล้วกันว่าทำไมประเทศภูฏานประเทศเล็กๆประเทศเนปาลประเทศเล็กๆเนี่ยทำไมมันถึงไม่ตกเป็นอาณานิคมอังกฤษทั้งนั้นที่อังกฤษยึดอินเดียเกือบหมดละนะฮะอันนี้อันนี้มีสาเหตุอยู่นะครับเดี๋ยวเอาไว้ไปเล่าคราวหน้าท่านก็ขึ้นมาเป็นกษัตริย์ในปีหนึ่งเก้าศูนย์เจ็ดเสร็จปุ๊บก็สวรรคตก็นะปีสองหกนะครับสองหกก็รัชกาลที่สอง กษัตริย์จิกมี่ท่านก็ขึ้นมา รัชกาลที่หนึ่งเนี่ยเนื่องจากท่านรบมากเนี่ยท่านท่านก็จะเสียแขนไปข้างนะฮะสังเกตดูในรูปถ่ายเนี่ยก็จะเห็นว่าท่านมีแขนข้างเดียวรัชกาลที่สองเป็นลูกท่านตอนนั้นก็ยังต้องรบทัพจับศึกอยู่ก็เลยค่อนข้างจะเข้มงวดนิดนึงนะฮะกับ <laughs> นาประชาราษฎร์ค่อนข้างจะคือคนภูฏานเนี่ยมันก็เหมือนคนไทยเงี้ยแหละก็จะเออออก สไตล์แบบยังไงเดียเนิบนาบนิดนึงค่อยๆไปตะตองยอนอะไรอย่างเงี้ยเออแต่ท่านรัชกาลที่สองเนี่ยท่านท่านท่านจิกมี่เนี่ยท่านค่อนข้าง เด็ดขาดอะแต่ไม่ไม่ถึงขนาดว่าพระเจ้าเสือของเราอะไรอย่างนั้นนะเออแต่ท่านเป็นคนที่ว่าแบบถ้าเวลาถ้าทำถูกทำอะไรโดยไปท่านก็เป็นคนมีเมตตานะแต่ถ้าผิดก็ท่านก็ว่ากันตามว่ากันตามนั้นเหมือนกันนะครับนี่นี่คือรัชกาลที่สองเพราะว่าต้องต้องเข้าใจว่าเวลานั้นนะเป็นเวลาที่ว่ารวบรวมแผ่นดินมาละแต่มันก็ยังต้องมีการรบพุ่งอยู่ใช่ไหมฮะต้องต้องต้องมันก็ต้องอาศัยความเด็ดขาดในการปกครองเนี่ยพอมาถึงรัชกาลที่สามเกิดเหตุการณ์สำคัญรัชกาลที่สามเนี่ยครองราชย์ปีห้าสองถึงเจ็ดสองนะครับตอนนั้นเกิดอะไรขึ้นอย่างที่เราทราบเนี่ย ทิเบตภูฏานเนปาลสิกขิมอะไรเขาเป็นเครือข่ายวัฒนธรรมเดียวกัน นะครับเหมือนเหมือนท่านวัฒนธรรมพวกวัฒนธรรมไตเนี่ยเออมีไทยมีลาวไทยใหญ่ไทยอาหมไตลือไตอะไรก็เนี่ยมันมันเป็นกลุ่มวัฒนธรรมเดียวกันเพราะฉะนั้นถ้าเอาเกิดอะไรขึ้นกับที่หนึ่งเนี่ยมันจะกระทบหมดเลยในปีห้าหนึ่งในปีสี่เก้าจีนเหมาเจ๋อตุงเอาชนะเจียงไคเชกใช่ไหมฮะปีห้าหนึ่งก็ปลดปล่อยทิเบตรัชกาลที่สามเนี่ยท่านขึ้นครองราชย์เมื่อปีห้าสองท่านเห็น ท่านก็ มีความคิดโอ้โหทิเบตเนี่ยสำหรับท่านเนี่ยมันคือเป็นประเทศใหญ่อะเป็นพี่ใหญ่อะเนาะทัพทิเบตยังโดนอย่างเงี้ยท่านอาณาจักรเล็กๆท่านจะรักษาอาณาจักรของท่านได้ยังไงท่านก็เลย คือแต่เดิมเนี่ยภูฏานเนี่ยเป็นประเทศปิดไง ก็จะแบบอยู่ใน ในโลกของท่านนะนะพอมาเกิดเหตุการณ์อย่างเงี้ยก็ ท่านก็เลยติดต่ออินเดียบอกว่าให้อินเดียมาช่วย ภูฏานก็เลยยอมเป็น เขาเรียกว่า protectorate state รัฐในอารักขาของอินเดียรัฐในอารักขาหมายความว่าไงพูดง่ายๆยกตัวอย่างเหมือนฮ่องกงเหมือนมาเก๊าเนี่ยคุณมีรัฐบาลคุณมีเงินตราคุณมีอะไรทุกอย่างแต่ว่าการต่างประเทศกับการทหารคุณต้องฟังจีนอย่างนี้แหละลักษณะเดียวกันอินเดียเขาก็ทำสัญญากับรัชกาลที่สามบอกว่าท่าน อินเดียจะดูแลปกป้องท่านในด้านการทหารคืออินเดียเนี่ยจะส่งทหารเข้ามาอยู่ในภูฏานมาตั้งฐานแล้วก็จะช่วยภูฏาน ถ้าถูกรุกรานอันนี้คือข้อที่หนึ่งข้อที่สองด้านการต่างประเทศภูฏานจะไปมีปฏิสัมพันธ์ตกลงอะไรกับใครต้องได้รับความเห็นชอบจากอินเดียก่อนนี่คือสองข้อซึ่งรัชกาลที่สามท่านก็ตกลงนี่ นายกเนรูท่านก็เดินทางมาที่ภูฏานเลย ตอนนั้นหนีบลูกสาวมาด้วยลูกสาวคือใครเรารู้กันอยู่แล้วอินทิราคานธีครับอินทิราคานธียังสมัยยังสาวๆอยู่เลยสมัยนั้นไม่ใช่นั่งเครื่องบินขอโทษนะฮะไม่ใช่นั่งเครื่องบินมาลงปาโลนะครับข้ามชายแดนแล้วก็ขี่ลาเดินขึ้นเขา กี่วันกว่าจะถึงอ่ะโอ้โหแล้วอินทิราคานธีสาวๆ <laughs> ตามพ่อมามาถึงมาถึงเอ่อภูฏานเนี่ยเอออันนั้นอ่ะผมยังเห็นคลิปอยู่เลยผมยังดูคลิปเพื่อนภูฏานเขาส่งให้ผมดู ก็นับตั้งแต่นั้นภูฏานก็เป็นรัฐในอาณาจักรของอินเดียเพื่อที่จะกันจีนถ้าจีนโจมตีอินเดียก็จะช่วยแต่จริงๆอ่ะ ตอนหลังเนี่ยอย่างที่เราทราบอ่ะ จีนเนี่ยเขาไม่ได้คิดว่าจะเอาภูฏานเป็นเมืองขึ้นมันประเทศเล็กนิดเดียวอ่ะไม่มี ไม่มีเอ่อเขาไม่ได้มองตรงนี้ไม่ไม่ได้มีความหมายสำหรับเขาเขาต้องการทิเบตแค่นั้นแล้วทิเบตกับจีนเนี่ยมันก็เคยเป็นอาณานิคมเป็นอะไรมันกล่าวอ้างกันได้อยู่ใช่ไหมมันถกเถียงได้กล่าวอ้างกันได้แล้วแต่มุมมองใครแต่ว่ากับภูฏานเนี่ยมันไม่มีมันไม่มีสัมพันธ์อะไรกับจีนเลยอ่ะมันไม่เคยเป็นอาณานิคมจีนหรือมีอะไรอย่างเงี้ยไม่มีเลยอ่ะท่านแล้วก็เป็นประเทศเล็กด้วยจีนเขาไม่ได้สนใจตรงนี้ทีนี้พอมันก็ส่งผลต่อมาคือว่าพอไปเป็นรัฐอารักขาอินเดียเนี่ยมันเกิดผลร้ายข้อมูลที่ผมจะเล่าเนี่ยนะคนภูฏานเนี่ยถ้าเป็นคนที่ว่าไม่ได้ศึกษาเจาะลึกนะเป็นชาวบ้านทั่วไปนะสนใจแต่เรื่องตัวเองก็ยังไม่รู้เลยอ่าแต่ว่าข้อมูลเนี่ยผมไปหามาได้จากการศึกษาเนี่ยผมจะเล่าให้ฟังว่าพอภูฏานไปเป็นรัฐอารักขาของอินเดียเนี่ยมันเกิดเหตุการณ์อย่างนี้ขึ้นมาซึ่งจะทำให้ภูฏานเนี่ยเขาพยายาม พลิกกลับตอนแรกเนี่ยเขาไปเป็นรัฐอารักขาของอินเดียเพราะเขากลัวจีนถูกไหมฮะอย่างที่ผมเล่าให้ฟังอ่ะก็เลย บอกอินเดียเอ๊ะมาช่วยหน่อยอินเดียก็เอากองทหารมาตั้งแต่พอหลังรัชกาลที่สามท่านเสียปีเจ็ดสอง เกิดอะไรขึ้นถ้าเอาแผนที่มาดูนะอินเดียกับกับจีนเนี่ยตรงแถบตรงกลางเนี่ยมันไม่ได้ติดกันมันจะมีเนปาลคั่นอยู่ แล้วระหว่างเนปาลกับภูฏานเนี่ยมันจะมีรัฐเล็กๆชื่อรัฐสิกขิมอินเดียยึดสิกขิมครับ สิกขิมเนี่ยมีกษัตริย์ปกครองกษัตริย์ของภูฏานเขาเรียกดุกเกียวโป กษัตริย์ของสิกขิมเนี่ยเขาก็มีกษัตริย์ของเขาเรียกโชเกียว กษัตริย์สิกขิมเนี่ยเรียกโชเกียวแต่สิกขิมเนี่ยเล็กเล็กมากภูฏานว่าเล็กแล้วสิกขิมเล็กกว่าภูฏานสิกขิมเนี่ยไม่มีกำลังทหารนะมีแต่ตำรวจแล้วเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นคือคนเนปาลเนี่ยอพยพเข้ามาอยู่ในสิกขิมเยอะจนกลายเป็นพลเมืองแล้วมากลืนคนดั้งเดิมแล้วตอนหลังเนี่ย พอขัดแย้งกับคน สิกขิมเดิมเนี่ยคนเนปาลเริ่มมีปากมีเสียงละเพราะคนเยอะไงแล้วก็เขาก็มีพรรคการเมืองของเขาเขาประชุมสภาเขาก็เลยโหวตเลยบอกสิกขิมจะขอเข้าร่วม กับอินเดียนะล้มระบบกษัตริย์ไม่เอาละ อินเดียส่งทหารเข้ามาเลยครับพอพูดพอประชุมตอนเช้าอินเดียส่งทหารเตรียมพร้อมส่งทหารเข้ามาไม่ถึงเที่ยงสิกขิมโดนยึดกษัตริย์สิกขิมคือโชเกียวเนี่ยโดนปลดเรียบร้อยมันส่งผลอะไรถึงภูฏานข้อมูลที่ผมเล่าตรงนี้อย่างที่ผมบอกคนภูฏานถ้าไม่ได้ศึกษาลึกนะยังไม่รู้เลยพระราชินีของรัชกาลที่สามเนี่ยท่านจิกมี่โดรเจเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวผมต้องบอกตรงนี้ก่อนอย่างเราเจ้าชายจิกมี่เนี่ยเราเรียกท่านว่าจิกมี่จริงๆชื่อจิกมี่ทุกพระองค์นะครับยกเว้นองค์ที่หนึ่งเนี่ยอูอูเกียนวังชุกองค์ที่สองเนี่ยชื่อจิกมี่องค์ที่สามก็ใช้จิกมี่เหมือนกันเป็นจิกมี่โดรเจองค์ที่สี่เนี่ยพ่อของท่านจิกมี่ซิงเยนะฮะองค์ที่ห้าปัจจุบันเนี่ยก็คือจิกมี่เอ่อเคเกอร์เอ่อเคเซอร์นัมเกลวังชุกอืม แล้วอย่างที่คนไทยพูดกันนะบอกว่าโอ้โหกษัตริย์จิกมี่องค์ที่ห้าเราที่เราเรียกเจ้าชายจิกมี่ผมเรียกแบบคนไทยแล้วกันโอ้โหหล่อมากอะไรเงี้ยแต่คนภูฏานเขาบอกเขางงเฮ้ย ในสายตาคนภูฏานนะคนที่หล่อที่สุดคือรัชกาลที่สี่ผมจะบอกให้คนภูฏานท่านไปดูรูปท่านเดี๋ยวผมอยากรูปท่านหนุ่มๆหล่อมากเออแล้วท่านมีมเหสีสี่พระองค์อ่าเป็นพี่น้องกันหมดเลยรัชกาลที่สี่หนุ่มๆนี่หล่อมากแล้วยังมีเกร็ดเรื่องรัชกาลที่สี่ตอนขึ้นครองราชย์เนี่ยรัชกาลที่สามเสียแล้วน้องชายท่านมีบทบาทน้องชายรัชกาลที่สามเนี่ยจะยึดอำนาจก็ได้ตอนนั้นนะแต่ท่านไม่ทำท่านทำตัวเหมือนโจกงอ่ะ เอ่อหนุนบัลลังก์อยู่เบื้องหลังโอ้แล้วที่เด็ดที่สุดคืออะไรรู้ไหมท่านไม่แต่งงานด้วยน้องชายรัชกาลที่สามเนี่ยท่านไม่มีบุตรนะเดี๋ยวมันจะมีปัญหาทีหลังโอ้โหคนนี้สุดยอดไม่เอาอะไรเลย ยกให้หลาน อ่ะทีนี้ที่เราพูดต่อรัชกาลที่สามเนี่ยท่านท่านก็ในในสายตาคนภูฏานรัชกาลที่สามเนี่ยท่านท่านหล่อมากไอ้รัชกาลที่สี่เนี่ยท่านหล่อมากเขาบอกว่าคนคนภูฏานบอกรัชกาลที่สี่เนี่ยหล่อกว่ารัชกาลที่ห้านะฮะเออแต่คนไทยยังยังไม่เห็นรัชกาลที่สี่ตอนหนุ่มๆทีนี้กลับมาว่า รัชกาลที่สี่เนี่ยทำไมเขาบอกทำไมท่านหน้าตาดีเพราะแม่ท่านสวยก็คือราชินีของรัชกาลที่สามนี่แหละผมเรียกผมเรียกท่านว่าสมเด็จย่าแล้วกันเพราะตอนนี้ท่านก็เป็นสมเด็จย่าแล้วท่านเป็นพระยาพระวงศ์มาจากสิกขิมครับเพราะฉะนั้นการที่อินเดียทำอย่างเงี้ยไปยึดสิกขิมเนี่ยถามว่าไปปลดญาติท่านจากการเป็นกษัตริย์เนี่ยท่านเจ็บช้ำน้ำใจไหมท่านก็เริ่มมองเห็นแล้วว่าเฮ้ยเนี่ยนะ กษัตริย์รัชกาลที่สามซึ่งเป็นสามพระสวามีของท่านเนี่ยเพิ่งเสียชีวิตไปเมื่อปีเจ็ดสอง เจ็ดสามเนี่ยอินเดียยึดสิกขิมตรงเนี้ยภูฏานเนี่ยเริ่มไหวตัวแล้วว่าเฮ้ยเราหนีเสือปะจระเข้เปล่าเมื่อก่อนเนี่ยเรากลัวโดนจีนบุกเราก็ไปเอาอุนเจียมา protect แล้วดูนี่ดูสิเราเรา สิ่งที่เกิดกับสิกขิมอ่ะมันคืออะไรแล้วมันก็มีอาณาจักรแบบ สิกขิมเนี่ยทางตอนเหนือเนี่ยที่โดนยึดเนี่ย <laughs> อินเดียยึดเหมือนกันมันมันก็เลยกลายเป็นว่าประเทศมหาอำนาจก็คือประเทศมหาอำนาจเขาจ้องจะฮุบคุณเนี่ยคุณคุณหนีหนีจีนคุณก็เจออินเดียแต่จริงๆแล้วจีนเนี่ยเขาไม่เคยคิดจะจะจะยึดภูฏานเลยนะเออสภาพในภูฏานเนี่ย มันเหมือนสิกขิมเลยคนเนปาลเนี่ยมันเยอะเนปาลประเทศใหญ่นะฮะคนมันก็แห่กันมาเหมือนเหมือนที่ประเทศใหญ่อ่ะคนเยอะอ่ะแล้วมันที่ทำกินมันก็ไม่ไม่ไอเนี่ยไม่พออ่ะมันก็ย้ายถิ่นฐานมา เอ่อทางภูฏานทางสิกขิมมันมีที่มีอะไรจับจองทำไร่มันก็จะทำหากินได้ง่ายกว่าอย่างเงี้ยครับ มันก็แห่มาเรื่อยมาเรื่อยมาเรื่อยจนกระทั่งเกิดเหตุการณ์กับสิกขิมเนี่ยทางภูฏานเนี่ยรัชกาลที่สี่เนี่ยท่านจิกมี่ซิงเยวังชุกเนี่ยท่านมองแล้วเฮ้ยมันจะซ้ำรอยหรือเปล่าเพราะ ในภูฏานเนี่ยทางตอนใต้เนี่ยมันจะมีพวกเนปาลอพยพเข้ามาเยอะเขาเรียกว่าพวกลอชัมปา พวกลอชัมปายังมาอยู่เยอะเลยก็เริ่มมีการกระชับอำนาจกันไว้ก่อนเพื่อไม่ให้เกิดเหตุการณ์ซ้ำรอยอย่างสิกขิมอ่าก็คือที่ที่ ราชินีของรัชกาลที่สามสมเด็จย่าเนี่ยท่านมาจากนั้นท่านก็เลยมีมาตรการหลายอย่างต่อไปนี้คนภูฏานต้องมีเอกลักษณ์ของภูฏานผู้ชายต้องใส่ชุดโก ชุดประจำชาติ ถ้าเป็น private หรือเสาร์อาทิตย์อะไรฮะได้ไม่เป็นไรคุณแต่งชุดอะไรก็ได้แต่ถ้าคุณมาทำงานหรือคุณติดต่อราชการคุณต้องแต่งชุดประจำชาติผู้หญิงต้องใส่ชุดประจำชาติภูฏานอย่างที่เราเห็นนะเรียกว่าชุดกีฬาอ่าจะต้องร้องเพลงชาติต้องเรียนภาษาซองกาต้องเคารพแต่ทีนี้คนทางใต้เนี่ยที่เป็นคนเนปาลไอ้รอบซัมปาเนี่ยคนเนปาลนี่มีลักษณะอย่างเขาเรียกว่าเป็นเขาเรียกว่ามี ความเป็นตัวของตัวเองความภูมิใจในเผ่าพันธุ์ตัวเองสูงเหมือนชาวบังกะลีหรือหรือโรฮิงญาเงี้ยอ่าอันนี้จริงๆเป็นจุดเด่นนะแต่ เมื่อไหร่ก็ตามคุณเป็นเป็นชนกลุ่มน้อยในประเทศชนกลุ่มใหญ่เนี่ยแล้วคุณไม่ไปกลืนกับท้องถิ่นเนี่ยอันเนี้ยจุดเด่นตรงเนี้ยมันมันมันทำให้ตัวคุณวางตัวลำบากทางเนคนเนปาลที่อยู่ทางใต้เนี่ยเขาก็พอรัฐบาลออกมาตรการนี้เขาไม่เอา ไม่เอาชุดโกะรัฐบาลบอกให้ใส่ก็เอามาเผาแล้วก็เผาธงชาติภูฏานด้วยภาษาซองคาก็ไม่เรียนเพราะเขาจะใช้ภาษาเนปาลจะพูดภาษาเนปาลรัฐบาลได้โอกาสก็ประกาศว่า คนพวกนี้ดูหมิ่นชาติคุณเอาชุดประจำชาติคุณเอาธงชาติมาเผาได้ไงก็ส่งทหารลงไปปราบเลยครับรัชกาลที่สี่เนี่ยท่านนำทัพลงไปเองเลยลงไปทางใต้แล้วมันมีเกร็ดนิดนึงรัชกาลที่ห้าคือคนไทยเรียกเจ้าเจ้าชายชิกมีเนี่ยท่านไปสมัครเป็นทหารไปด้วยโดยที่พ่อท่านไม่รู้นะแล้วไปเจอกันเออ พ่อท่านก็ตกใจว่าเอ้ามาได้ยังไงนี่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 เป็นเกร็ดนิดนึงก็ปราบมาตรการรุนแรงแล้วมีผู้อพยพเป็นแสนคนเลยนะในประมาณปีหนึ่งเก้าแปดศูนย์เนี่ยก็ชาวลอบสัง ลอบชัมปาเนี่ยหรือชาวพื้นฐานเนปาลเนี่ยในภูฏานเนี่ยมีถึงคิดเป็นเปอร์เซ็นต์เนี่ยมีประมาณ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของประชากรทั้งหมดเลยนะเยอะนะไม่น้อยนะเออแล้วมีมีพรรคการเมืองของตัวเองด้วยชื่อภูฏาน People Party เนี่ยนี่เนี่ยมันดูแล้วมันจะซ้ำรอยสิกขิมอะดูทรงแล้วมันใช่แล้วแล้วพวกนี้นะเขามองว่าเขาใกล้ชิด วัฒนธรรมเขาใกล้อินเดียมากกว่าใช่ไหมแล้วคนเออคนภูฏานหรือคนสิกขิมเนี่ยจะให้เขามากลืนกายเปลี่ยนมายอมรับเขาไม่ยอมเขาไม่เอาเขาจะเอาของเขาเออเมื่อไหร่ก็ตามพอเขาเป็นคนกลุ่มใหญ่นะเดี๋ยวเขาจะโหวตเลยบอกจะไปรวมกับอินเดียเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเนี่ย ท่านก็เลยรัชกาลที่สี่ท่านก็เลยปราบแล้วมันมีออกกฎหมายมาอันหนึ่งเขาเรียกว่าเอ่อภูฏานอ่า Nationality Act ปีหนึ่งเก้าห้าแปดอ่าหนึ่งแปดห้าสาระสำคัญของกฎหมายเนี่ยก็บอกว่าคนที่อยู่อพยพมานะก่อนปีห้าแปดเนี่ยถึงจะถือว่าเป็น citizen ภูฏานถ้าคุณเป็นชาวเนปาลหรือชาวอะไรก็แล้วแต่มาหลังปีห้าแปดนะไม่ได้ยกเว้นทั้งพ่อและแม่เป็นชาวภูฏานทั้งคู่ถึงจะให้ก็เลย ชาวเนปาลเนี่ยหรือลอฟซัมปาเนี่ยที่อยู่ทางใต้เนี่ยเป็นแสนเลยครับต้องอพยพออกไปอยู่อินเดียไปกลับไปเนปาลทั้งอินเดียเนี่ยเขาก็ยังต้องการภูฏานเขาก็ยังไม่คือ เขาก็ไม่อยากหักด้ามพร้าด้วยเข่าอ่ะเพราะเรื่องบางเรื่องเขาก็ยังพึ่งภูฏานอยู่เพราะอย่างที่เราบอกอ่ะเออภูฏานเนี่ยมันติดกับเขตแดนอินเดียทางฝั่งที่เขาเรียกว่า Seven Sister State เรื่องนี้ก็มันน่ามาพูดเจ็ดรัฐในใน North East เนี่ยในฝั่งภาคตะวันออกเฉียงเหนือเนี่ยมันไม่มีอะไรเหมือนอินเดียเลยมันเหมือนมาทางพม่ามาทางอะไรเนี่ยแต่ว่าอังกฤษเนี่ยให้อินเดียปกครองแล้วในในนั้นเนี่ยมันจะมีชนเผ่าสำคัญชนเผ่าที่เข้มแข็งชนเผ่านักรบชนเผ่าใหญ่ๆเนี่ยคือชาวไทยอาหมเป็นเผ่าใหญ่ แล้วอาณาจักรไทยอาหมเนี่ยเข้มแข็งสมัยก่อนมี วีรบุรุษคนหนึ่งชื่อราชิตราชิตบาพุกันเคยรบชนะนะครับรบชนะอาณาจักรแม่ทัพของ พระเจ้าอักบาแห่งอาณาจักรโมกุลโมกุลเนี่ยถ้าภาษาเราเนี่ยก็คือมองโกลแหละอาณาจักรมองโกลเพราะว่าท่านสืบเชื้อสายมาจากมองโกลเรื่องนี้ก็น่าคุยอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวไว้วันหลังผมจะเล่าให้ฟังไม่มี ขนาดที่อาณาจักรมองโกลเนี่ยตีแคว้นอินเดียมหาราชาทั้งหลายแตกกระจายแต่ตีไทยอาหมไม่ชนะนะฮะต้องถอยอ่ะเอออันนี้ เดี๋ยวเดี๋ยววันหลังจะเล่าให้ฟังคือพูดง่ายๆว่าคนกลุ่มกู้ชาติต่างๆของไอ้รัฐต่างๆเนี่ยปะลองไทยอาหมอะไรเงี้ยเขาก็รบกับรัฐบาลอินเดียเสร็จแล้วก็หนีข้ามมาอยู่ในภูฏานรัฐบาลอินเดียก็ต้องการให้ภูฏานช่วยตรงนี้ก็ไม่อยากหัก ใช้วิธีรุนแรงกับภูฏานใช่ไหมฮะแล้วทางภูฏานก็ต้องไปคุยกับคนกลุ่มนี้บอกว่าเข้ามาอยู่อย่างนี้ไม่ได้นะให้ออกไปก็ผลักดันไม่ให้ใช้เขตแดนภูฏานเป็นเป็นที่ซ่องสุมกำลังอย่างเงี้ยเออมันก็ต้องมันก็ต้องพึ่งพากันอยู่ผมก็ไม่รู้จริงๆแล้วว่ารัฐบาลอินเดียเนี่ยเขาอยู่เบื้องหลังลักษณะอย่างนี้หรือเปล่าไอ้สิ่งที่เกิดขึ้นในสิกขิมเนี่ย แต่ว่าในภูฏานเนี่ยมันมันไม่สำเร็จไงเพราะว่ารัชกาลที่สี่ก็เห็นแล้วอ่าเพราะว่าแม่ของท่านเนี่ยก็เป็นเจ้าหญิงจากภูฏานใช่ไหมฮะองค์ที่ผมเรียกสมเด็จย่าเนี่ยท่านก็มาจากภูเอ้ยมาจากสิกขิมไม่ใช่ภูฏานใช่ไหมฮะท่านก็รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นท่านก็ตัดไฟแต่ต้นลมมันก็เลยภูฏานก็เลยไม่มีปัญหาจนถึงวันนี้แล้วข้อดีมันคืออะไรรู้ไหมการที่ท่านกำหนดให้ผู้ชายใส่ชุดประจำชาติเนี่ยผู้ผู้ชายใส่โกะผู้หญิงใส่คีล่าเนี่ยแล้วก็การสร้างบ้านในภูฏานเนี่ยสร้างตึกสร้างอะไรต่างๆเนี่ยไม่ใช่คุณอยากจะสร้างตึกแบบไหนตามใจชอบคุณไปดูสิกขิมทุกวันเนี่ยสิกขิมนี่หมดเสน่ห์ไปเลยนะครับพออินเดียเข้ามาปกครองเนี่ยอยากจะสร้างตึกตรงไหนขายอะไรเละเทะเนาะมันกลายเป็นเมืองแขกอ่ะมันดูแล้วมันไม่มีอะไรแต่ภูฏานเนี่ยกลายเป็นว่าเฮ้ยโอ้โหผู้ชายแต่งแต่งชุดประจำชาตินะผู้หญิงก็ใส่ชุดประจำชาติบ้านเรือนเนี่ยเขาก็ต้องสร้างเป็นแบบเป็นภูฏานิสไตล์เลยคุณจะไปสร้างแบบคุณจะทาสีชมพูสีฟ้าอะไรอย่างงี้ไม่ได้ ไม่ได้เขาต้องตามแบบของเขาโอ้โหเวลาไปเที่ยวนะมันเหมือนกับว่าโอ้ยย้อนยุคกลับไปเจ็ดร้อยปีเงี้ยดูแล้วมันมีเสน่ห์มีเสน่ห์มันสวยมากเลยอ่ะมันโบราณอ่ะแล้วอากาศเขาธรรมชาติเขาบ้านเมืองเขาสวยจริงๆฮะใครไปก็ชอบผมมาไปมาหลายรอบแล้วอยากจะไปนะครับอันเนี้ยอันเนี้ยอันเนี้ยก็เล่าเล่ามาเยอะแล้วเวลาก็พอสมควรแล้วผมก็จะขอจบคลิปนี้แต่เพียงเท่านี้ก่อนแล้วถ้าเกิดว่าคนสนใจจะฟังเรื่องภูฏานในแง่มุมอื่นๆอย่างเช่นผมไปทำธุรกิจนี้ได้ยังที่ที่นู่นได้ยังไงหรือว่าในแง่การเมืองสังคมอะไรอย่างเงี้ยการค้าการลงทุนบ้างอะไรบ้างความสัมพันธ์กับอินเดียเดี๋ยวผมจะมาเล่าเกร็ดเล่าอะไรให้ฟังในคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้ก็สมควรแก่เวลาพอเอาแค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ